ของเขาด้วยค่ะ ปลาโดพี่น้อง
ของแซ่บเด้อพี่น้อง
ของเสีย ไปเลยค่ะ ชีฝรั่งค่ะพี่น้องหอมเปรี้ยว
โอเค
ผักชีจีนค่ะแล้วก็ต้นหอมใส่ลงไปเลย
จีน หอม เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟ นี่พี่น้องเอ้ยเสียบหลาย มันๆเลยปลาห้าวกินข้าวบ่ได้
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วพี่น้อง
วันนี้มีเมนูนำเสนอพี่น้อง
นี่พี่น้องเห็นเราจะตกใจเลยครับ หัวปลาโดครับผม
หัวปลาโดค่ะ
นี่
ต้มยำต้มโคล้งหัวปลาโดเนาะค่ะพี่น้อง
หัวนี่ รวมทั้งโตหกโลครึ่งเด้อครับ หัวปลาโดใหญ่ๆเลยพี่น้องนี่ต้มต้มโคล้งบ่
น้องชายเพิ่นเพิ่นเอามาฝากค่ะเพิ่นเอาหัวปลาโดแต่โตมันเพิ่นเฮ็ดส้มเนาะ
น้องทรายมาฝาก เขาเฮ็ดส้มแม่น
แต่
เฮ็ดส้มปลาโด
แต่เนื้อเขานี่เพิ่นเฮ็ดส้มค่ะพี่น้องเพิ่นก็เลยให้หัวมาต้ม
หัวก็มีเนื้อด้วยครับเนื้อหลายเติบเลยนี่
เนื้อหลายค่ะพี่น้องปลาโดหัวใหญ่เนาะ
หัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ครับปลาโดใหญ่
เดี๋ยวก็สิ ต้มให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะเป็นไอ้ต้มโคล้งเด้อค่ะพี่น้อง ส่วนประกอบก็สาวจิ๋มเตรียมไว้เบิดละจ้ะ
เครื่องปรุงเตรียมไว้เรียบร้อยครับผม
ค่ะเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยค่ะพี่น้อง
ต้องคั่ว
เราต้องคั่วเด้อค่ะ
คั่วเครื่องก่อน
คั่วเครื่องให้หอมก่อนพี่น้อง ก็มีหอม หอมแห้งหอมแดงเฮาค่ะกระเทียมใบบักกูดแล้วก็ตะไคร้ข่ารากผักชีจีนจ้ะ ใส่เลยเนาะคั่วเลยจ้ะ คั่วพอเขาหอมๆพี่น้องเขาก็ เอาลงค่ะใส่หม้อ ค่ะ คั่วได้ประมาณนี้เด้อพี่น้องจ้ะ คั่วเพิ่มความหอมค่ะ พี่น้องก็ว่าคั่วเฮ็ดหยังเนาะคั่วเพิ่มความหอมของเขาเด้อค่ะ
โคล้ง
ขามเปียกเด้อจ้ะ เกลือค่ะ
นี่ตัวนี้เพิ่มความแซ่บด้วยพี่น้อง
ใส่ข้างนอกก่อนน้ำค่ะ
ขนอก้อนครับผม
สองก่อน
เพื่อความอร่อย
บ่แม่นข้างนอกต้มยำเด้อค่ะเป็นข้างนอกหมูข้างนอกที่เราใส่ต้มจืด ใส่เพื่อความเข้มข้นของน้ำ หม้อเดือดแล้วค่ะ โอ้หอม
อืม เครื่อง
หอมเครื่อง อันดับแรกก็ใส่ปลาโดพี่น้อง
อืมของแซ่บเด้อพี่น้อง
ของแซ่บ เอ้ยบ่ได้ตัดขีบเขาออก ลงไปเลยค่ะ เต็มหม้อพอดี
หัวละโลครึ่ง
ว้า
ซีกละโลครึ่ง
อันนี้สิหล่น
แล้วก็ทอดพริกเด้อพี่น้องทอดพริกไว้ใส่ ต้มเนาะ
ใส่ต้มปลาค่ะ ใส่ตอน
พริกแห้ง
ตอนเขาสุกแล้วค่ะพี่น้อง ตอนปลาสุกแล้วนะคะ ตอนเราสิปรุงหม้อลงนะคะ ทอดเพิ่มความหอม บางบางท่านเพิ่นก็ คั่วเอาก็ได้เด้อค่ะ แต่สาวขิมสิเลือกทอดเอาค่ะพี่น้อง ทอดพริกแห้งจ้ะ
สุกง่ายบ่หัวปลาเราหัวใหญ่แรง <laughs> เต็มหม้อบ่ลือเลยพี่น้องส่ำหัวหมูเลยครับ <laughs> ใหญ่หลาย บ่ต้องทอดแห้งเด้อพี่น้องทอดแห้งเขาจะดำครับ อันนี้เกือบแห้งแม่นบ่นี่
เกือบ
<laughs> เกือบ
นี่
พริกทอด ไว้โรยตอนต้มสุกแล้วเด้อครับ อืมกลิ่นสุดยอดเลยกลิ่นพริกทอดพริกขั่วนี่ สุดๆเลย
ตำเด้อค่ะพี่น้อง ตำ อ่ะอันนี้ก็เอาไว้
ตำพอหยาบๆบ่
เอาไว้โรยหน้า ตำพอหยาบๆจ้ะ
โอ้เนื้อพันพลาดเลย บ่ได้บ่ได้สับหัวเด้อพี่น้องเอาใส่แบบผ่าครึ่งเด้อครับเพราะว่า เนื้อปลาโดนี่เขาสิเปื่อยไวครับก็เลยใส่แบบทั้งหัวเลย แต่แซ่บพี่น้องกลิ่นหอมคักหอมสมุนไพรเด้อครับ อืม
คนแห้งบ่ได้ดอกพี่น้องย้านเขาคาว
ปลาโดสุกแล้วพี่น้องมาเนื้อเขาฟู
ผงนัวเด้อจ้าผงชูรสจ้ะ ใส่เขือเทศจ้ะ ต้นหอมผักชีใส่ทีหลัง เข้มข้นเลยค่ะ
หมกแซ่บเข้าตัวนี้แล้วเนาะ
ใส่
ใส่ปลาโดนี่แหละ
หัวปลานี่แหละแซ่บพี่น้อง
โอ้ น้ำแดงจึ่งครึ่งเลยพี่น้อง
ชิมเบิ่งก่อนจ้ะ ปลาเล็กน้อย
อืมสุดท้ายเด้อพี่น้อง
มาเลยค่ะ
ใส่ผัก
ผักชีฝรั่งค่ะพี่น้องหอมเปรี้ยวจ้ะ
หอมปี
ผักชีจีนจ้ะแล้วก็ต้นหอมจ้ะใส่ลงไปเลย
ชีจีนผักหอม เรียบร้อยครับผม พร้อมเสิร์ฟ
ปรุงเลยเนาะ
ปรุงเลย หม้อบักใหญ่เลยพี่น้องดู เออแต่บ่แม่นไข่เด้อครับมะเขือเทศ <laughs> นะครับ อืมพี่น้องเออแต่เสียบหลาย มันๆเลยปลาเฮากินข้าวประเทศนี้หิวข้าวแล้ว
มาแซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง
อืมเสียบกันกินข้าวนำกันเด้อครับ ครับ มื้อเดียวเครื่องหนึ่งกินเบิดบ่สองคน สุดยอด
ตัวน้อยตัวว่า
พอดีเลยมันก็มีถ้วยใหญ่ส่ำนี้เองเบิดเรือน นี่ตัวนี้แหละ
นี่
ตับ
ชื่อเป็นจอง
พุงจอง
ใส่ป้าจ้ะ
จองแต่ก็หิวมาก อันนี้ไข่ สดน้ำร้อนๆเนาะโกรกโกรกเนาะ
ที่หลุดตัวเนาะ
เออเทโลด ระวังถ้ามันเหี่ยใส่สาดเลย
เหี่ยใส่สาด
มันชอบเป็นแบบนั้นล่ะ
อืม
พอแล้วพอแล้วเออ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินนำกันครับผม ต้มปลา พี่น้องสุผู้สุคนแหละครับ ต้มปลาชะโด
แต่ต้มหัวเขานี่แซ่บพี่น้อง
แต่หัวนี่แซ่บ มาพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีอีกรอบด้วยครับ
ดีอีกรอบค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการกินข้าวนำกันด้วยพี่น้องมาเลย อันนี้ก็มีลาบหมูน้ำด้วยครับลาบน้อยๆนี่ให้ไหลต้มปลาชะโดพี่น้องอู้ ใส่ นี่
มาเด้อค่ะพี่น้องกินต้ม
พี่น้อง
หัวปลาโดนำกัน
ใส่ปลาโดเอาบ่นี่
หัวปลาโดใหญ่
กินบ่
<laughs> บัว
เดี๋ยวกินเท่ามันมึนเนาะ สดน้ำเลย
เข้มข้นเลย ตัวใหญ่
แซ่บ
ลองลองข้อดีกว่า
ลื่นปื๊ดเลย รสชาติจัดจ้านพี่น้อง
ข้าวเจ้าเด้อค่ะพี่น้อง
อืม แซ่บๆพี่น้องมาเด้อครับกินน้ำกัน ครับสับปะโด
มันคัก
มัน มันผักมันเนี่ย
หัวมัน
หัวมันหรือหัวปลา
หัวปลา
หัวปลามันมัน
กาสดแห้งเลยเนี่ยตะหมัก ตะหมักบักพริก
คุณหมอวัดใจเนาะ กินน้ำแกมกับเบียร์ด้วยคุณหมอนี่สุดยอดเลยครับ
เบิ่งเนื้อพี่น้อง เนื้อ เนื้อลาย
มันครับมันครับ ปลาปลาหนาหนาวมันดีเนาะ
แซ่บแห้งมัน
กินแต่พุงนี่ก็อิ่มแล้ว กินแต่ใส่ปลาก็อิ่มแล้ว
บักใหญ่เลยเนาะ
ใหญ่แฮง
เต็มถ้วยเลยเนาะ
สิสามขีดว่าแต่ไข่ปลา
พุงมัน <laughs> แม่นไข่
เออพุงพุงปลา บอกผิด
โอ้ มีแห้งพี่น้องสดน้ำ เข้มข้น น้ำร้อนๆ หัวบักใหญ่เลย เป็นเนื้อ เนื้อปลาพี่น้อง
ต้มสุกสุกง่ายเนาะ
เปื่อยดี
เปื่อย
บ่ซับหัวเขาก็ย้อนนี่เลยค่ะพี่น้องก็สิว่าคือบ่ซับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ พอเขาเปื่อยง่ายค่ะพี่น้อง
เปื่อยง่าย
เนี่ย รอออก นี่ก็ให้ลูกน้องค่ะ หม้อแกง <laughs> กินได้บ่ล่ะ หม้อแกงหม้อแกง ข้าคอก่อน
เขากัดได้อยู่ เดี๋ยวบนเราให้แต่กระดูกเดี๋ยวเขาให้ที่หลังนะครับเดี๋ยวจะเขาให้เขากินอยู่
ครับ
สุดยอดเลยพี่น้อง คักขนาดเนาะ
เด้อเก่งข่าว ต้มหัวปลาโด
เขาจังสิได้กินข้าวเที่ยงเขาก็ได้กินข้าวเช้า
ยามเช้าก็เก็บผักขายค่ะพี่น้องกินข้าวเช้าค่ะพุ่นแล้วเนาะ
สี่ห้าโมงเที่ยง
เกือบเที่ยง
ข้าวเที่ยงกับพวกเราพี่น้องหกโมงแลงพุ่น นี่ก็ตื่นมากินข้าวแลงตอนหกทุ่ม
วัวพุงปลา ยังแสบแล้วบัดนั้น
สุดยอดเลย
มันพุ่งเขา สวยมากกับฮ้อน อากาศ ยามเช้าก็หนาวพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้ว
ก็ใส่ปลากันอีก เอ้ยฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็แซ่บ
เดี๋ยวกินก่อน
พุงเขา แซ่บกึดกึดกึดดี
อืม
พุงปลา
เสียบกับมังนี่แล้วน้ำมัน
มันเป็นน้ำมันบอกของ ชิมดูสิ ชิมเบิ่งพุงปลาโด
หิวข้าวแห้งกับกินข้าวบ่เบิดจานเด้ อิ่มแล้ว เป็นคนที่กินบ่หลายแต่กินดุ
อืม แซ่บครับ กรุบกรุบเลยเนาะ
อืมสุดยอดเลย
พุงปลาโดพี่น้อง อืม ก็พอแล้วแม่ คนหูบอลแสบ
บ่อยากให้กินว่ามันมึน กินแล้วมึนเว้ายาก
แม่นบ่
แม่น
บ่แม่นปอนแสบบ่
<laughs> พี่น้องอิ่มแล้วเด้อปะพี่น้อง กินได้ส่ำนี้ก็อิ่ม
อืม เข้มข้นที่คักพี่น้องแซ่บ สดน้ำ กับแกล้มชั้นดีเจ้าค่ะ
อิ่มจ่อยพี่น้อง ก็กินแต่กินแต่อัน
น้ำ
อันนี้ปลาซื้อก็อิ่มแล้ว
พุงบักใหญ่เนาะ
แม่น ได้กินเนื้อเขาอยู่ดอกน้อยๆ โอ้สุดยอดเลย กินมื้อแลงอีกเด้อพี่น้อง
ต้มก็เหลืออีกครั้งหนึ่งพี่น้องหัว
หัวปลาหัวเดียวนี่กินอยู่สามเวลาแล้วเนาะ
<laughs> หัวบักใหญ่เนาะ
หัวใหญ่แฮงเบิ่งเนื้อออกเด้อฮ้อนหลายพี่น้อง ไปอิ่มแล้วก็สิลาพี่ลาน้องเด้อครับผม ขอบคุณพี่น้องที่นั่งเบิ่งเด้อครับ นั่งเบิ่งเนียนอนเบิ่งเนียเนาะ <laughs> นั่งเบิ่งคนกินข้าว เดี๋ยวสิได้ไปเฮ็ดแนวอื่นต่อพี่น้องยังมีงานรออีกหลายอย่างหลายแนวอยู่
เขาสวนค่ะพี่น้อง
เนี่ยเดี๋ยวสิได้แพ็ค แพ็คบอนสีส่งเขาอีก
บอนสีทรงลูกค้าค่ะเป็นสั่งสีต้น
ภาคใต้ก็มีกรุงเทพก็มี เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ